เปิดดวงลัคนาราศีธนูประจำเดือนกันยายนนี้จะส่งผลเช่นไรไปรับชมกันได้เลย สวัสดีครับชาวลัคนาราศีธนูนะครับที่อยู่ในประเทศไทยและที่อยู่ต่างแดนเนี่ยเยอะมากเลยนะครับได้เวลาแล้วครับมารับชมกันนะครับว่าเดือนกันยายนนี้เนี่ยจะส่งผลเช่นไรกันบ้างแต่อาจารย์สแกนแล้วครับก็เห็นได้ว่ามีข่าวดีในสองเรื่องหลักๆก็คือการเงินและการงานนั่นเองนะครับแต่จะดีแบบไหนต้องทำเช่นไรเดี๋ยวไปรับชมแบบละเอียดกันได้เลยนะครับและขอบคุณทุกท่านที่เพิ่งเข้ามากดติดตามนะครับหรือใครที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับนะครับมานานแล้วฟังต่อได้เลยนะครับเพราะอาจารย์จะดูให้ครบทั้ง ห้าหก เรื่องนี้แบบละเอียดเลยนะครับ เรียกว่ารู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนมีปัญหาตรงไหนอาจารย์เกตเทวาบอกทางแก้ครับเราจะได้รอดก่อนไงครับเพราะนั้นเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเริ่มในเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็คือการเงินและโชคลาภและก็เด่นจริงๆครับในเรื่องการเงินครับ การเงินเราคือดาวเสาร์ก่อนเลยนะครับชาวธนูครับดาวเสาร์ตอนนี้เดินถอยหลังกลับมาเจอพระราหูคู่มิตรใหญ่ครับโอ้โหเรียกว่าในรอบหนึ่งร้อยห้าสิบปีเลยนะที่มาเจอกันในราศีกุมครับบ้านคู่มิตรครับก็เลยส่งผลให้การเงินการทองจะกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งครับ และ ดาวเสาร์เห็นไหมครับพักองศาอาจารย์ก็จะเสริมว่าลูกค้าเก่าๆลูกหนี้เก่าๆผลงานเก่าๆลองเอาปัดฝุ่นมาทำใหม่มีสิทธิ์จะทำให้เราได้เงินได้ทองมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเห็นไหมและดาวเสาร์ไปอยู่กับพระราหูแปลว่าเราจะได้เงินจากไหนครับจากออนไลน์โซเชียลเดินทางเจรจาติดต่อพบปะสังคม keep connection นี่แหละครับจะทำให้เราเกิดทรัพย์สินเงินทองมากมายเลยนะและได้ไปเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ได้ไปเจอคนที่ ผิวเข้มผิวสีผมบางหน้าผากกว้างหัวล้านได้หมดเลยนะครับณจังหวะนี้นะหรือจะต้องเดินทางไปนู่นไปนี่ไปเจรจาติดต่อเยอะแยะมากมายไปได้เลยครับไปแล้วมีเกณฑ์จะสำเร็จนะครับหรือใครทำเกี่ยวกับออนไลน์ไลฟ์สดเป็น เอ ไอ โอ้โหเอามาช่วยพึ่งเทคโนโลยีได้เลยจะดีมากนะครับและที่สำคัญอาจารย์ได้ฝาก ทำคลิปไปแล้วดาวเสาร์ราหูเจอกันจะเป็นเช่นไรลัคนาราศีธนูใครยังไม่ได้ฟังเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้มุมขวาบนก็เข้าไปฟังหรือจะแปะไว้ท้ายคลิปอีกก็เข้าไปฟังต่อเลยนะครับอาจารย์จะดูเจาะลึกตามวันเกิดเลยนะจะได้รู้กันไปว่า โดดเด่นเช่นไรนะเพราะฉะนั้นเห็นไหมดาวการเงินอยู่ในมุมที่ดีนะครับเจอคู่มิตรแปลว่าจะมีคนมาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลก็ได้ที่ผ่านมาติดๆขัดๆทำคนเดียวแบบว่า stand alone หัวเดียวกระเทียมลีบอ่ะพูดคำนี้เลยแต่ตอนนี้จะไม่ได้หัวเดียวกระเทียมกระเทียมลีบแล้วครับจะมีคนมาคอยช่วยคิดช่วยให้คำปรึกษาช่วยชี้แนะให้เห็นแนวทางการเงินสู่ความรุ่งโรจน์ความสำเร็จก็แปลว่าต้องขยันต้องลุยครับแล้วจะได้ดีและยิ่งชัดครับเพราะดาวอังคารครับดาวอังคารไปสถิตอยู่ในเรือนลาภะแปลว่ายิ่งขยันยิ่งมีลาภยิ่งมีเงินมีทองในวันที่สิบสองกันยายนไปแล้วอีกก็เสริมกับเราไปอีกนะครับตรงจุดนี้ และดาวพฤหัสเห็นไหมครับดาวประจำตัวเราก็ยังอยู่ในมุมที่โดดเด่นครับเล็งลัคนาได้ณละอุดมเกณฑ์โอ้โหเห็นไหมได้ตำแหน่งดีๆเพียบเลยนะครับ เพราะนั้นอยากจะฝากให้ชาวธนูเดือนนี้เป็นเดือนที่เฮงปังในเรื่องการเงินครับรีบลุยรีบทำนะครับในหน้าที่การงานในสิ่งในภารกิจที่เราได้รับมอบหมายลงมือทำนะเดี๋ยวจะมีเพื่อนฝูงคอยมาคอยช่วยเหลือติดต่อนะติดต่อเพื่อนไปซะบ้างเดินทางสักหน่อยเจรจาเยอะๆพบปะเข้าสังคมอะไรอย่างเงี้ยก็จะนำพาสู่ความสำเร็จหรือจะได้จากการทำงานก็ได้เพราะการทำงานดาวการงานเราคือดาวพุธดาวพุธตอนนี้ที่ฟังอยู่ก็ได้ตำแหน่งราชาโชคและมหาจักรโอ้โหตำแหน่งดีๆทั้งนั้นเลยนะครับแปลว่าเงินได้มาจากหลายทิศทางครับขอทุกท่านตั้งใจลุยลงมือทำมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จแต่พอบอกว่าดีหลายคนก็จะคาดหวังว่าโอ้ยฉันต้องหาเงินได้เป็นล้านอย่างแน่นอนเลยไม่ใช่นะครับไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้เท่ากันหมดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับอะไรรู้ไหมครับขึ้นอยู่กับดาวเสาร์ตอนเกิดของท่านด้วยดาวการเงินท่านน่ะถ้าท่านทำบุญมาดีก็มีสิทธิ์จะได้อยู่ในมุมที่ดีแต่ถ้าไม่ได้ก็ลดหลั่นออกไปบางคนพูดไม่เห็นภาพอยากเห็นภาพใช่ไหมครับนี่แหละครับทำมาให้เลยเห็นไหมครับ เห็นไหมดาวเสาร์เนี่ยเลขเจ็ดเนี่ยจะมีความเป็นไปได้อยู่สิบสองช่องสิบสองแบบนะครับอาจารย์ก็บอกเลยว่าถ้าคุณไปผูกดวงมาแล้วนะครับอ่าแล้วอยู่ลัคนาธนูคุณดูดาวเสาร์ก่อนเลยนะครับวิธีการดูการเช็คแบบง่ายๆก็คือ ผูกมาอ่าถ้าดาวเสาร์ตอนเกิดเลขเจ็ดคุณเป็นโซนสีแดงเนี่ยอาจารย์บอกว่าดีเลยนะมีเกณฑ์ได้เงินมากได้เงินเยอะมีเกณฑ์สำเร็จร่ำรวยนี่แต่ถ้าผูกมาเป็นสีน้ำเงินก็จะได้แบบกลางๆมีเดียมมีเดียมนะครับแต่ถ้าผูกมาแล้วเป็นดาวเสาร์สีดำครับเลขเจ็ดสีดำเนี่ยจะตกเรือนอริตกเรือนมรณะตกเรือนวินาศอย่างเงี้ยมันก็จะได้ยากได้ช้าเห็นไหมแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปเพราะเชื่อเหอะดาวเสาร์ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเดียวกันหรอกเห็นไหม ยังไม่จบอีกนะขึ้นอยู่กับวันที่เกิดอีกอาจารย์ยกตัวอย่างทักษะคนเกิดวัน คนเกิดวันพฤหัสบดีครับมีดาวเสาร์เป็นกาลกินีครับเห็นไหมก็แปลว่าการได้เงินคุณก็ต้องยากหน่อยก็ต้องแก้ปัญหาหน่อยเห็นไหมอาจารย์พยายามทำภาพให้เห็นถึงความแตกต่างครับเพราะนั้นถ้าคุณเกิดวันพฤหัสบดีคุณก็ต้องเข้าใจนะการจะรวยของคุณมันไม่ง่ายอ่าเพราะบางคนคอมเมนต์มาไม่เห็นได้อะไรเลยไม่เห็นดีเลยก็ถูกแล้วไงก็แสดงว่าดาวตอนเกิดคุณไม่ดีก็ต้องดูตรงนี้นะครับก็จะเห็นภาพแล้วถ้าอยากรู้จริงๆจังๆว่า เอ๊ะทำยังไง ถึงจะได้รูปดวงอย่างนี้และรูปดวงอย่างเงี้ยมีความหมายอย่างไรอาจารย์เกตเทวายินดีครับลาออกจากงานแล้วรับดูดวงส่วนตัวให้กับท่านก็ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้านะครับและสามารถจองมาได้เลยนะครับจองมาเนี่ยก็คือโอนจองได้เลยครับรับประกันได้คิวไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาไม่ต้องถามคิวก่อนก็ได้เพราะว่ามั่นใจว่ามีคิวให้ท่านอย่างแน่นอนนะครับเพราะนั้นแล้วเราจะดูแบบละเอียดเลยเห็นไหมถึงทักษงทักษะอะไรมากันครบนะเพราะนั้นฝากไว้ด้วยว่า ถ้าท่านใดดาวเสาร์เป็นตำแหน่งสีแดงดีนะถ้าเกิดวันพฤหัสอ่ะก็เหนื่อยหน่อยนะครับแต่ภาพรวมผมถือว่ามาดีแหละขอให้ชาวธนูขยันตั้งใจทำไปก่อนเถอะเดี๋ยวเงินทองมันจะมานะครับอ่าพอได้การเงินเสร็จก็เรื่องโชคเรื่องลาภแหมก็อยากจะได้อยู่เหมือนกันเนาะจะได้มาเสริมกันดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภครับตอนนี้อยู่ในเรือนมรณะแต่พิเศษอย่างหนึ่งครับได้ตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาโชคลาภก็มาเองเนี่ยเห็นไหม มีเกณฑ์ได้อยู่นะแต่อยู่ในเรือนมรณะต้องไปซื้อไกลๆหน่อยต้องเป็นเลขเกี่ยวกับความเป็นความตายอะไรแบบนี้นะก็จะได้และราชาโชคก็แนะนำให้ซื้อกับผู้ชายมีเกณฑ์ให้โชคนะครับและทั้งนี้ทั้งนั้นที่พูดมาเนี่ยขึ้นอยู่กับดาวศุกร์ตอนเกิดของท่านอีกแล้วเห็นไหมถ้าดาวศุกร์ตอนเกิดเป็นราชาโชคเนี่ยผมถือว่าได้อ่าหรือเป็นลาภะเป็นเกษตราธิบดีเห็นไหมเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเช็คดาวตอนเกิดกันหน่อยแต่ถามว่าภาพรวมเนี่ยก็ยังมีฟุกๆเข้ามาได้บ้างนะครับตรงจุดนี้นะ อ่าแล้ววันที่เท่าไหร่ครับสิบหกกันยาครับดาวศุกร์ดาวโชคลาภย้ายเข้าไปในภพสุภะโอ้โหยิ่งชัดเข้าไปอีก ครึ่งเดือนหลังสิบหกกันยาถึงสิ้นเดือนไปเลย สิ้นเดือนกันยาไปเลยเนี่ยโชคลาภโดดเด่นนะสุภะแปลว่าวัดแปลว่าซื้อที่วัดก็ได้หรือจะมีโชคลาภเข้ามาเสริมทำให้เราประสบความสำเร็จการเงินการทองดีขึ้นอ่าหรือโชคลาภแปลว่ามีคนมาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลมาทำให้เราได้เงินได้ทองเห็นไหมก็แปลว่ามีมาอยู่นะแต่มาสองจังหวะจังหวะแรกก็คือยังเป็นมรณะต้องไปสัมพันธ์กับความเป็นความตายหรือเล่นแล้วต้องกลับด้วยเช่นแปดเจ็ดเจ็ดแปดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่พอเข้าวันที่สิบหกกันยายนนี่โดดเด่นขึ้นมาเลยดูดีเลยนะครับก็จะมามากขึ้นเยอะขึ้นก็ได้ นะก็ฝากไว้ด้วยว่าเออการเงิน ดูดีอ่าโชคลาภใช้ได้ลุยได้เลยนะครับณจังหวะนี้ อ่าต่อมาก็มาเป็นการงานการเรียนการเรียนการเขียนการสอบแข่งขันอะไรเนี่ยมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะครับเพราะดาวพฤหัสเด่นดาวพุธเนี่ยเรียนรู้อะไรได้รวดเร็วมีความเป็นพหุสูตรมีความเป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิตราชาโชคอ่านตรงไหนออกตรงนั้นสอบติดผลการเรียนดีได้ครูบาอาจารย์ดีอ่าผ่านเลยนะเรื่องการเรียนการสอบ ต่อมาเรื่องการงานเรียกว่าโดดเด่นอย่างมากเลยนะครับเพราะในห่วงช่วงเวลาที่ฟังอยู่นี้หลังยี่สิบห้าสิงหาครับ ดาวพุธโคจรในตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีงานที่ยิ่งใหญ่ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาการงานก็มาเองและยังได้อีกหนึ่งตำแหน่งเลยนะครับมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบันฟันโฉงเฉงช่างโลดโผนหนักหนาหน้ายำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจไปว่ามีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์ได้งานมาแบบเบิ้ลเบิ้ลงานมาเยอะเลยมีทั้งงานง่าย ก็ราชาโชคงานง่ายงานยากก็มหาจักรต้องฝ่าฟันก็ทำไปเลย และย้ำเลยนะครับว่าดาวการงานเราคือดาวพุธเพราะฉะนั้นต้องพูดเจรจาติดต่อสื่อสารค้าขายไลฟ์สด ออนไลน์ทำไปเลยจะดีจะโดดเด่นอย่างมากและดิวกับผู้ชายเยอะๆหน่อยเพราะพระราชาให้โชคโอ้โหเด่นไปถึงวันที่สิบเอ็ดกันยายนครึ่งเดือนแรกรีบลุยรีบทำนะครับ การงานอยู่ในภพสุภะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาเมตตามาอุปถัมภ์มาสนับสนุนมาส่งเสริมเข้าหาก็มีเกณฑ์จะได้ดีโอ้โห แล้วต่อมาวันที่สิบเอ็ดกันยายนถึงวันที่ยี่สิบแปดกันยายนดาวการงานได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีดาวเกษตรประดิษฐ์เอาซึ่งพื้นฐานว่าเรือนั้นแน่นหนาไม่พาหมอก็แปลว่ามีเกณฑ์จะได้งานแบบแน่นๆมีงานเข้ามีงานก็มีเงินเยอะแล้วได้ตำแหน่งมหาอุดอีกแล้วอุดแปลว่าใหญ่ยิ่งใหญ่โปรเจกต์ใหญ่งานใหญ่เมกะโปรเจกต์วิ่งเข้ามาโอ้โหดีๆทั้งนั้นงานก้อนใหญ่เงินก็ได้เยอะเพราะดาวเสาร์ไปเจอพระราหูคิดดูสิมันจะอลังการขนาดไหน นะและยิ่งมีดาวอาทิตย์อีกครับวันที่สิบเจ็ดกันยา คือก่อนสิบเจ็ดกันยาเนี่ยดาวอาทิตย์ก็เป็นเกษตราธิบดีในภพสุภะก็แปลว่าหยิบจับทำอะไรก็มีความสำเร็จมีแสงสว่างมีออร่าจับโอ้โหแต่งกายแต่งตัวให้ดีไว้เลยให้มันสดใสไบเน็ตไว้ก่อนเดี๋ยวสิ่งดีๆจะวิ่งเข้าหาบวกกับสิบเจ็ดกันยาอาทิตย์ก็คือผู้นำอาทิตย์คือความสำเร็จชื่อเสียงเกียรติยศวิ่งเข้าเรือนการงานโอ้โหอยู่กับดาวพุธเป็นคู่บริหารจัดการ management ได้เป็นอย่างดีโอ้โหแปลว่าบริหารงานได้อย่าง perfect เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งงานใหญ่งานโตรอเราอยู่ปิด job ปิดดีลได้มีงานแบบเบิ้ลเบิ้ล พูดครั้งเดียวได้ลูกค้าเพียบได้หมด ผมถือว่าการงานเป็นเดือนที่ดีที่สุดในปีนี้เลยกันยายนชาวธนูใครดีใจพิมพ์มาบอกเลยนะครับหรือมีแผนจะทำอะไรในเรื่องการงานธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยลุยเลยยิ่งถ้าคนทำธุรกิจยิ่งต้องขยับขยายนะครับยิ่งต้องเปิดตัว present เยอะๆขยายสาขาอะไรทำให้หมดหรือทำอะไรใหม่ๆบ้าง เนี่ยหรือตกงานไปสัมภาษณ์งานเลยไปสมัครเดี๋ยวต้องได้งานใช่ไหมและในงานมันต้องติดต่อพบปะพูดคุยเจรจานะครับคิดพูดอ่านเขียนทำให้ครบเดี๋ยวจะเจริญรุ่งเรืองอย่างถึงที่สุดแต่ก็อย่างที่บอกแหละเดี๋ยวก็จะวาดความหวังไว้สูงอีกโอ้โหฉันต้องปิดจ็อบได้ร้อยล้าน นี่ครับก็ต้องมาดูตรงนี้อีกแล้วดาวตอนเกิดเห็นไหมถ้าดาวพุธเลขสี่ของท่านผูกดวงมาแล้วเป็นโซนสีแดงไงเป็นมหาจักรเป็นอุดเป็นราชาโชคเป็นอุดมเกณฑ์มีสิทธิ์ได้เยอะแต่ถ้าผูกมาเป็นสีน้ำเงินเห็นไหมก็ น่ารักน่ารักน้อยๆลงไปหรือถ้าผูกมาเป็นโซนสีดำเลยเอาแล้วงานยากงานเหนื่อยเราต้องเจออ่าจะได้เข้าใจและจะได้ไม่ต้องมาท้อถอยกับโชคชะตาชีวิตทำไมชีวิตฉันต้องลำบากกับคนอื่นทำไมต้อง birth with me เกิดแต่กับกูอะไรอย่างเงี้ย ก็ดาวตอนเกิดคุณเป็นแบบนี้เข้าใจไหมครับถ้าดาวตอนเกิดคุณดีจรมาดีคุณโคตรจะโชคดีร่ำรวยเลยงานดีก็จะวิ่งเข้ามาอ่ะแล้วก็วันที่เกิดอีกอ่ะเช่นถ้าเกิด วันเสาร์ดาวพุธเป็นกาลกินีเห็นไหมคนเกิดวันเสาร์เรื่องการงานคุณก็จะจะเหนื่อยหน่อยกว่าที่คุณจะสำเร็จอะไรแบบเนี้ยก็อยากจะฝากไว้นะครับให้รู้ไว้ว่าเออมันแตกต่างไปตามวันเกิดไปตามพื้นดวงเกิดนะแต่ดาวจรมาดีนะทำไมต้องคิดอะไรมากก็ลุยทำไปก่อนเหนื่อยมากเหนื่อยน้อยสำเร็จง่ายสำเร็จยากขึ้นอยู่กับดาวตอนเกิดอีกทีหนึ่งแต่ผมเชื่อว่าถ้าตั้งใจทำอ่ะสำเร็จอย่างแน่นอนในห่วงช่วงเวลานี้นะหรือถ้าอยากรู้ก็แอดไลน์จองคิวมานะเดี๋ยวจัดให้แบบว่องไวเลยนะครับตรงจุดนี้อ่ะก็ยินดีด้วยนะในเรื่องการงานลุยเลยนะครับจังหวะนี้เดี๋ยวจะไปขอวีซ่าไปยื่นเรื่องขอเอกสารจะเซ็นสัญญา sign contract อะไรเนี่ยทำได้เลยเพราะดาวพุธอยู่ในมุมที่ดีมากๆครับ เห็นไหมว่ามันต้องเกี่ยวกับเอกสารแหละผมเชื่อว่าต้องมีไปทำอ่ะก็ไปทำได้เลยนะครับต่อมาเรื่องความรักและครอบครัวโอ้ความรักก็โดดเด่นสิครับความรักก็ดาวพุธ ดาวพุธ ได้ราชาโชคอ้าวคู่สายเปย์เออนี่ไงอยู่ในภพสุภะพูดดีๆเจรจาดีๆเดี๋ยวก็สำเร็จเดี๋ยวก็ได้หรือหุ้นส่วนช่วงนี้รีบคุยรีบเจรจาติดต่อนะครับจะประสบความสำเร็จยิ่งมีดาวพฤหัสดาวดีๆอีกอยู่ในเรือนคู่อีกเสริมกันแบบสุดๆบอกเลยนะครับหรือถ้าเป็นคนโสดลองไปทำบุญไปไหว้พระที่วัดสิเพราะคู่อยู่สุภะอาจจะเจอกันที่วัดเป็นเดสตินีเป็นพรหมลิขิตก็ได้อ่านี่เฟสแรกนะถึงวันที่สิบเอ็ดกันยาหลังสิบเอ็ดกันยายนแล้วถึงยี่สิบแปดกันยายนเนี่ยดาวคู่ไปอยู่ในเรือนกรรมะแปลว่าเจอคู่จากการทำงานก็ได้ถ้าเป็นคนโสดไปเจรจาไปติดต่องานหรือเขามาวิ่งมาดีลงานกับเราคุยไปคุยมาถูกอกถูกใจคบกันได้อีก เห็นไหม หรือคู่ ช่วยเหลือเกื้อกูลในงานเราหรือคู่จะทำงานเยอะมากได้หมดเลยคู่ทำงานเยอะเราก็ได้เงินเยอะแหละได้จากคู่อีกทีหนึ่งแล้วหลังวันที่ยี่สิบแปดกันยาดาวพุธไปอยู่ในเรือนลาภะอีกโอ้โห ดีทั้งเดือนครับเรื่องความรักโดดเด่นนะแล้วยิ่งดาวเกตอีกนะย้ายออกที่สิบสามกันยาอีกอะ ได้หมดเลยโอ้โหเรื่องคู่ผมดูแล้วดีนะครับจัดไป ใครจะโสดใครจะมีคู่ไปคุยไปคบไปศึกษาเรียนรู้มีเกณฑ์จะลงล็อกลงตัวลงเอยถ้าพื้นดวงไม่ได้แย่จนเกินไปนะบอกเลยมีเกณฑ์แต่งงาน มีคู่เป็นจริงเป็นจังได้เลยนะครับตรงจุดนี้ อ่าแล้วมีคู่ไม่พอนะดาวอังคารเห็นไหมครับมาจากภพปุตตะปุตตะแปลว่าลูกลูกไปอยู่ในเรือนลาภะ ตั้งแต่วันที่สิบสองกันยาอ่าระวังมีลูกด้วยนะท้องง่ายเลยช่วงนี้หลังสิบสองกันยาไปแล้วใครอยากมีลูกมีได้เลยใครอยากไม่มีต้องป้องกันนะครับเออหรือช่วงนี้นะบริวารพารวยนะหลังสิบสองกันยาก็กระจายงานให้บริวารทำได้เลยก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเออหรือถ้ามีลูกอยู่แล้วลูกเป็นลาภะลูกเอาเงินมาให้ลูกให้โชคให้ลาภก็ได้เสี่ยงโชคซื้อคนอายุน้อยกว่าหลังสิบสองกันยาเนี่ยได้หมดเลยนะครับ นะหรือลูกสอบติดลูกมีข่าวดีโอ้โหไปในทางที่ดีส่วนในเรื่องครอบครัว Family ก็ดาวพฤหัสก็ยังได้ณละอุดมเกณฑ์นะครับอ่าแล้วก็อยู่ร่วมกับดาวเกตไปจนถึงวันที่สิบสามกันยาแปลว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านเจ้าที่เจ้าทางดีฝันแม่นออกตรงอะไรอย่างเงี้ยแต่พอถึงวันที่สิบสามกันยาก็อยู่ stand alone นะก็อยู่แบบ happy มีความสุขอะไรอย่างนี้นะครับก็ไม่ได้เสียหายอ่าแล้วก็ขออ่านรีวิวสั้นๆครับรีวิวอีกเสียงค่ะอาจารย์ดูละเอียดดูไม่รีบดูจนหนูไม่มีอะไรจะถามอาจารย์ยังอ่านดวงไม่หยุดเลยค่ะเห็นไหมเพราะนั้นใครอยากได้ละเอียดละเอียดแบบเนี้ย จองมาได้เลยนะครับ จองก็คือโอนจองได้เลยนะไม่ต้องถามคิวก่อนก็ได้เพราะว่ามีคิวให้อยู่แล้วมั่นใจมากถ้าคิวนี้ติดเราก็เลื่อนเป็นคิวอื่นเดี๋ยวก็ดูได้นะครับไม่ต้องกังวลอ่าหรือใครจะเรียนโหราศาสตร์ไทยก็ติดต่อมามาคุย detail กันหรือจะออกอีเวนต์ได้หมดนะดูภาพอีซูซุดิครับผมก็ไปออกมาแล้ววันเดียวหารถขายรถได้เป็นสิบคันนะหาเงินได้หลายสิบล้าน อาจารย์พูดบนเวทีได้นะครับไป motivate ไปพูดบรรยายเรื่องดวงดาวอะไรอย่างเงี้ย หรือจะดูแบบนั่งโต๊ะดูกันทำได้หมดครับตามเจ้าภาพต้องการเลยก็ add มาแล้วก็บอกว่าสนใจให้ออกงานอีเวนต์ได้หมดนะครับตรงจุดนี้ อ่ะมาดูเรื่องสุขภาพกันบ้าง สุขภาพก็เห็นได้ชัดว่าถ้าจะมีอะไรเนี่ย ผมมองเป็นดาวศุกร์แล้วกันอยู่ในเรือนมรณะช่องท้องลำไส้อาหารเป็นพิษอะไรแบบเนี้ยนะ ก็อาจจะมีเล็กๆน้อยๆแต่ด้วยดาวพฤหัสดาวประจำตัวยังเดินหน้าอยู่เห็นไหมก็จะไม่ค่อยมีอะไรแต่ผมว่าจะมีเซนส์แรงนี่แหละจะแรงไปจนถึงวันที่สิบสามกันยาหลายคนได้ไปบวชหลายคนได้พบกับเหตุการณ์แปลกประหลาดได้เดจาวูหรือหลายคนได้มาดูดวงกับผมหรือดูดวงกับท่านอื่นอะไรพวกนี้ได้หมดมีประสบการณ์ทางจิตวิญญาณมากขึ้นช่วงนี้โอ้โหเร่งสร้างบุญสร้างวาสนาเลยนะจะได้ผลเร็วแต่หลังวันที่สิบเก้าก็จะสิบสามกันยาก็จะย้ายออกไปนะครับภาพรวมถือว่าดูดีนะครับในเรื่องสุขภาพนะ อ่าแล้วก็สุดท้ายท้ายสุด เลขมงคลครับให้ไปเลยครับหกเจ็ดเก้าศูนย์ครับขอให้ชาวธนูเฮงเฮงรวยรวยการงานก้าวหน้าการเงินก็รุ่งโรจน์ร่ำรวยเศรษฐีกันเลยนะครับก่อนจากกันไปครับอาจารย์ ขออ่านรีวิวสั้นๆของคนที่มาดูดวงแล้วได้ดีนะครับก็คือ เปลี่ยนเลขตามที่อาจารย์บอก ก็ถูกเลขท้ายสองตัวเบาๆสามใบในรอบหลายปีเห็นไหมผมจะให้เลขกับสีมงคลไปเนี่ยหนึ่งได้ดีแล้วอ่าสีอีกเปลี่ยนสีกระเป๋าตังค์ใหม่ตามที่อาจารย์แนะนำก็ถูกอีกได้เงินอีกเห็นไหมเพราะฉะนั้นใครดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาอันนี้คือแถมให้ฟรีๆเลยนะครับ เลขมงคลสีมงคลครับเอาไปใช้เหมือนเราขึ้นทางด่วนถึงไวขึ้นสำเร็จเร็วขึ้นอะไรแบบนี้นะครับไม่ต้องเสียเวลาอ่าคัดมาจากดาวตอนเกิดของท่านอยากได้จองมาหรือไปฟังต่อให้จบครับจะมีบอกว่าค่าครูเท่าไหร่ดูแล้วได้อะไรบ้างต้องทำเช่นไรนะครับและมีภาพรูปดวงครับเอามาเป็นวอลเปเปอร์มือถือมงคลได้อีกอยากได้ทางฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนครับใครฟังแล้วชอบแล้วใช่ถูกใจแม่นตรงนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe นะโดยเฉพาะกระดิ่งครับกระดิ่งนี่คือจะ ต้องกดด้วยนะครับเพราะจะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับถ้ามีปัญหาอาจารย์เกตเทวาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆได้เลยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับอาจารย์เกตเทวาอ่านทุกข้อความครับแสดงความเห็นมาได้เลยแล้วก็กดแชร์นะครับโดยเฉพาะข้างปุ่มกดแชร์ครับมีปุ่ม Super Thanks ครับขอบคุณมาในระบบก็ได้นะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็ยินดีนะครับหรือจะขอบคุณนอกระบบหรือขอบคุณตรงๆกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับก็ โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีตามนี้เลยนะครับเลขที่บัญชี เก้า แปด สอง สี่ แปด สอง สาม หนึ่ง ห้า แปด นะครับก็จะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ โอนมานะครับตรงนี้และแน่นอนครับ
ท่านใดนะครับที่สนใจอยากดูดวงชะตาส่วนตัวของเรานะครับ อาจารย์เกตเทวายินดีครับและที่ทายไปนะครับอาจารย์ทายจากวงกลมดาวนอกก็คือดาวจรนั่นเองนะครับถ้าจะให้แม่นยำลึกๆละเอียดละเอียดวางแผนชีวิตได้ครบสามร้อยหกสิบองศานี่ต้องดูดาวตอนเกิดด้วยนะครับก็คือต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับอ่าก็จะได้ภาพกรอบสีน้ำเงินนี้นะเป็นรูปดวงเราเองนะครับอาจารย์ก็จะดูดาวเกิดสิบดาวจรสิบอีกสิบสองเรือนภพนะครับและช่องขวามือก็เป็นทักษามีเดชสีมูลละอีกแปดช่องครับแล้วก็เลิกเกิดครับทริโถมัทโนภูมิปาโลราชาเลิกอีกเก้าเลิกครับรวมแล้วมีความเป็นไปได้นะครับในชีวิตคนคนหนึ่งมากกว่า แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย แบบครับหรือจะเรียกว่าหลักแสนแล้วก็ได้ครับแต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่ที่หลักร้อยครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจอย่าช้าครับ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับแล้วก็ทำการจองมาได้เลยครับอาจารย์เกตเทวาดูดวง full time ครับเพราะฉะนั้น รับประกันได้ดูภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวโดนหลอกโดนโกงนะครับ
จองมาได้ดูอย่างแน่นอน จัดให้นะครับ วางแผนชีวิตแบบละเอียดละเอียดกันได้เลยนะครับ และตรงนี้ครับมีรีวิวสั้นๆครับ ให้ทุกท่านได้แม่นใจเข้าไปอีกนะครับ เคสนี้ครับขอบคุณมากเลยนะครับ ดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแล้วประทับใจมาก อาจารย์ทักมาก่อนเลย ตามที่ชีวิตอยู่เป็นปัจจุบันเห็นไหมจะทักมาก่อนเลยนะครับ แบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับ แถมยังให้คำแนะนำละเอียดละเอียดอีกเยอะเลย ถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบๆครับ แต่บอกแล้วครับผมไม่รีบ ผมละเอียดละเอียดครับ เจาะลึกกันไปเลย ประทับใจสุดๆเลยค่ะเห็นไหมขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะนะนี่คือท่านแรกนะครับ อ่าท่านที่สองครับ เนื่องจากอาจารย์เกตเทวาดูอ่ะ จะมีสีมงคลกับตัวเลขมงคลเลขพารวยครับ ท่านนี้ก็เลยบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกครับ วันนี้แฟนโอนเงินก้อนใหญ่มาให้เลยค่ะ เห็นไหมครับ ถ้าเราได้ใช้ตัวเลขดีๆที่ตรงกับดวงเราชีวิตเราครับ รับประกันเลยครับ สิ่งดีๆ เงินทองจะเจริญรุ่งเรืองไหลมาเทมาได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือถ้าเกิดอุปสรรคติดขัดอะไร ก็จะผ่านได้รวดเร็วมากขึ้น เจอก็ไม่เยอะนะครับ แต่เรื่องดีๆจะมาหาเราได้ไวมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นจองมาได้เลยนะครับ
แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับ ยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับ และมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ให้สีอะไรไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวา ได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับ รู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ สี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับ เวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับ เขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับ แล้วอธิษฐานขอพรครับ ผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับ สุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับ จะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ และมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชค ได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับ บูชาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้นครับ สนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับ ทักมาสั่งภาพดวงครับ แล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับ บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับ แล้วก็โอนเงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับ อาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ
อ่าและตอนนี้ครับ จับตาการตลาดสายมูครับ เรียกว่ามาแรงมากนะครับ เรียกว่าสายมูอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะครับ อาจารย์เกตเทวาก็เลยรับดูดวงนอกสถานที่ หรือออกอีเวนต์สายมูไปพูดไปบรรยายเรื่องดวง เพื่อเรียกลูกค้าให้กับท่านได้เลยนะครับ
ลูกค้าท่านก็จะมามากขึ้น มามากขึ้นก็ท่านก็มียอดขายมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าเราจะสำเร็จร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ อย่างภาพตัวอย่างก็ออกอีเวนต์ Isuzu Mu X มานะครับ ก็ได้ไปบรรยายและดูดวงให้กับคนที่จองรถ โอ้โห เพราะนั้นจองกันเพียบเลยครับ ขายรถดีมากนะครับ เพราะนั้นถ้าท่านอยากได้แบบนี้อย่าช้าครับ แอดไลน์ แอดไซน์เกตเทวาหกห้า พิมพ์ว่า ออกอีเวนต์สายมูมาได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วครับ อย่าลืมครับ รับชมวิดีโอถัดไปที่เหมาะสมกับคุณที่คัดสรรมาให้อย่างดีแล้วนะครับ ไปชมกันต่อได้เลยนะ และท่านใดอยากรู้ลัคนานะครับ ฝากวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์เกตเทวาจะมาตอบให้แล้วก็ไปฟังลัคนาของท่านก็จะได้แม่นยำมากนะครับ และอย่าลืมครับ กด ติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ เพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้และรอดก่อนครับ แล้วพบกันครับอาจารย์เกตเทวา